นี่คือหอวัฒนธรรมมิตรภาพแล้วก็ลาวกับเวียดนามครับร่วมกันสร้างเป็นหอวัฒนธรรมขึ้นมาก็มีอาณาบริเวณกว้างเลย อยู่ในเขตเมือง luang namtha เหมือนกันครับขับรถ จักรยานเล่นๆมาแล้วก็เจอแล้วก็จอดถ่ายรูปมันอยู่ ตรงข้ามกับเรือนพักอะไรสักอย่างหนึ่ง นี่คือเมือง luang namtha ยามเย็นนะครับ เดี๋ยวผมจะขับรถพาเที่ยวไปเรื่อยๆ สวัสดีครับนี่คือเมือง luang namtha ยามเย็นเดี๋ยวผมขออนุญาตขับรถ จักรยานพาท่านเที่ยว ไปเรื่อยๆ กับเรา luang namtha ยามเย็นครับ มีรายการนวดด้วยนะครับ ร้านนวด มีคนนั่งเล่นร้านขายยา ไม่มีไฟแดงนะครับที่ luang namtha ใครจะ ไปซ้ายขวาก็ต้องดูให้ดีนิดนึง ส่วนทางซ้ายมือของผมนี่คือตลาดเย็น หรือไนท์มาร์เก็ต ครับ เนี่ยคนก็เริ่มมา นี่เป็นจุดที่เจริญที่สุดของ luang namtha นะครับโรงแรมแถวนี้เยอะมาก มีร้านยูเต็ดคาเฟ่ด้วยครับ นี่ก็เป็นที่พักที่ผมพักคืนนี้ เรือนพักทูลสิทธิ์ที่ผมพักนะครับ นี่ก็เป็นร้านอาหารของชาวไทยดำ ก็เป็นบ้านเรือนนี่เข้าใจว่าน่าจะมีหวยออกเขาเลยขายหวยกันริมถนน อย่างเงี้ยครับขายหวยกันอยู่ นี่ก็เป็นร้านขายเบียร์ลาวเวลาที่นี่ไม่แพงครับขวดประมาณ30 บาท40อะไรเงี้ยครับ ก็หมดแล้วครับนี่คือ luang namtha ยามเย็น เดี๋ยวผมเลี้ยวรถกลับดีกว่า ช่วยครับไม่มีรถมานะ ฝรั่งก็มากินข้าวกัน ผมเริ่มเมื่อย รถมือซ้ายมือเดียว ไม่จอแจเลยครับ luang namtha เนี่ยผมรู้สึก ชอบมาก อากาศก็ไม่ร้อน สบายสบายเลย เดี๋ยวผมจะวนอีกรอบนึง แล้วก็ถ่ายรูปไปให้ท่านผู้ชมเว็บไซต์ hotsia.com ของเรา ได้ดูโดยละเอียด มาทางนี้อีกรอบหนึ่งครับ นี่เป็นธนาคารแห่งชาติ ต่างประเทศของลาว คนลาวก็ใช้รถ มอเตอร์ไซค์ แล้วก็จักรยานเป็นส่วนใหญ่ นะครับ ตรงนี้เป็นตลาดเย็น เดี๋ยวเราจะพามาดูอีกรอบหนึ่ง เฉพาะตลาดเย็นอย่างเดียว หมดแล้วครับ เรากลับกันก่อนดีกว่า เอารถไปคืน เราเช่ารถชั่วโมงละ10 บาทเท่านั้นเองครับ อันนี้ ใช่ไหม เออ ใช่ร้านนี้แหละ10 บาท hotsia.com พาเที่ยวหลวงน้ำทาครับ